ได้แล้วครับ
มาตะบ้านมา
โอ้ปันมา
มีน้ำเหนียว
บ้านมาพันนา
สามโลห้าสิบก็ได้บอกพนะต่อกันแล้วที่บ้าน
เลือกเอาโลดครับเลือกเอาโลด
สามโลห้าสิบก็ได้สั้น
เรียกเอาเรียกเอาคนว่าน่ะ
ซื้อซื้ออยู่สวนนั่นได้เบิด
แมน
แมนแมนแมน
ไม่แก้ไปเฉยเนาะ
ครับคันแก
ทุกคนก็ได้เรียกรถ
บ่มักที่หน่วยน้อย
ถ้าแกไปฮอดตลาดแล้ว
ฮอดสามโลหรือเปล่า
สามโลต้องมารุ่นนี่แต่ไม่ได้เต็มแล้วคือเตรียมไว้แค่
ก็เอา
เปลี่ยนถุงแล้วมาน่ะถุงสามโลตัวพี่
เอามามา
พูดเดี๋ยวน้ำเพิ่น
โอ้ย
ซิมหรอครับน้อยใหญ่ก็ซิมโลด
โอ้ยไม่กินเบิดรถเจ้า
มาไม่ต้อง
มาเก็บเฮ็ดก็ได้แก้วมังกรละเมื่อเนาะ มันจังบ่ได้หายาก
ก็พอได้แกง
ค่ารถค่ารถให้เราเด้อค่ารถเด้อ
หวานอะไรจนมื้อเหนียว
ซื้อสวนอย่างเนี้ย
สวนบ่ครับมันมีเฟซอยู่สวนสวนน้อยๆครับถ้า
สวนนายน้อย
YouTube ก็สิเป็นสบายสบาย Channel มีสองช่องนะ มี YouTube พร้อมช่องหนึง
ได้เลยมันไม่ใช่เมื่อบ่นี่
เมียรถเมียรถได้เขาได้บักมังกรแล้ว เขาได้บักมังกรแล้วเนี่ย
เอาเห็ดตางามไม่เป็นไรเนี่ย
อ่ามาตายไปเฮ็ดนี่
ประมาณนี้ตายงามๆนี่น่ะ
งามงามเนาะ
โฆษณาเห็ด
เฮ็ดปลาอะไรขึ้นงามเลย
ปลาเลาะนี่แหละ
ปลา
เป็นวิดีโอ
ดอกอันนั้นตัวนี้
เห็ดกอ
เห็ดกอ
ปลาเนาะ
เอาวางไหนสีต่ออยู่บ่เนี่ย
เลือกแต่
เอาได้ได้ทั้งแก้วมังกรได้ทั้งอันนี้
เมื่อถอยรถไปเลี้ยวมาแก้วมังกรก็ได้เหรอ
พอดีละมาซื้อมา
เพื่อมาอีกแล้วนะ